ยาวไปยาวไป เชียร์ทุกคณะสีนะคะแต่คุณอยู่สีเหลือง
อยากเข้าไปข้างหน้าเลยเปิดที่เปิดประตูเล่าขานเลยประเพณีบุญบั้งไฟเลยนะเตรียม บานตัง
เปิดผ้าม่านออกมาแล้ว พี่น้องเอ้ย มาแล้วทีม ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับสีฟ้า สมศักดิ์ศรีค่ะเลี้ยนไปเชียร์ลีดเดอร์ มาในตรีมของประเพณีบุญบั้งไฟ ตอนนี้เป็นการลำบวงสรวง สุดนี่ไหม พร้อมมากสำหรับทีมฟ้านะคะ มีการต่อตัวด้วยนะคะ เป็นนางไอขึ้นไปแล้ว ดูว่าเขาจะแปรกระบวนไปในรูปแบบไหนนะคะ ตอนนี้เป็นการรำบวงสรวงอยู่ อ้าวพญาหงส์เหินมาแล้ว อันนี้มันนางไอวะนั่น คือคือสมาที่หน้าได้เนาะ โอ้ชุดนี้ตรีมนี้นะคะสุดยอดมากนะคะ นี่คือการคิดร่วมสร้างสรรค์ของนักเรียนโรงเรียนอาสามารถวิทยา โดยที่ไม่ต้องให้คณะครูอาจารย์ ได้บอกนะคะ คณะครูอาจารย์เป็นเพียงที่ปรึกษาให้เท่านั้นนะคะ จินตนาการล้วนๆเกิดจากเด็กนักเรียนของพวกเรา รวมศาสตร์และศิลป์เข้าด้วยกันนะคะ เป็นการประยุกต์ ศิลปะศึกษาพละศึกษา เป็นการเรียนรู้แบบบูรณาการถ่ายทอดออกมาเป็น งานในวันนี้สุดยอดมากนะคะคณะครูโรงเรียนอาสามารถวิทยาขอชื่นชมลูกๆทุกทุกคน
ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีด้วยนะคะ
ตอนนี้เหมือนกับ กำลังไล่ลำอยู่ที่ศาลปู่ดำ นางมโนรา ดูจากกรรมกองอำนวยการ สวยมากนะคะลูกๆขอชื่นชมทุกคณะสีนะคะสวยมากเลยนะคะ อีกสักครู่เราจะให้หลังจากที่สีฟ้าโชว์เสร็จแล้วนะคะกองเชียร์ขึ้นสแตนแล้วก็ การแข่งขันกรีฑาลำดับที่หนึ่งนะคะ รายการที่ คุณครูเป่าเป้แจ้งแล้วนะคะให้เตรียมตัวได้เลย สวยงามมากนะคะสวยงามมาก อ่ามีการขึ้นข้างบนด้วยอู้สุดยอดเลย ไม่ธรรมดา มีการแปล แปลอักษรหรือไม่สำหรับคณะนิรุตพลสีฟ้าเดี๋ยวเรามาดู นี้ค่ะมีนี้ค่ะนี้ค่ะ เรื่องบอโตไปขึ้นโลกอาหารเด้อ มาแล้วนะของอาสามารถวิทยา โอ้เป็นเพลงบังคับนะคะสำหรับการแข่งว่าวนะคะทุกคณะสีจะต้องมีเพลง ของโรงเรียน มาแล้วมาแล้วแปลอักษรเป็นอะไร ดูดีๆดูดีๆข้างบนแปลเป็นรูป หัวใจ สายตาพิธีกรหลอกหลอนมากนะคะคุณครูข้างบนอาจจะมองไม่เห็น มาแล้วมาแล้ว กำลังจะแปลอักษรเป็นตัวอักษรอะไรโอ้โห สุดยอดมากเป็นการลำพัดนะคะตามลวดลายของโรงเรียนแสดงถึงศักยภาพของโรงเรียนอาสามารถวิทยา ยังบ่ได้จบเด้อพี่น้อง พี่น้องเอ๋ย แล้วคุณแตมเชียร์กำลังจะแปลอักษรอีกแล้วนะคะกำลังจะแปลอักษรอักษรอีกแล้ว ดูสิ สีฟ้าจะแปลอักษรเป็นรูปอะไรหรือเป็นคำว่าอะไร แล้วสีฟ้า สุดยอดมากเลยสุดยอดมากเลยแปลอักษรออกมาเป็นรูป หัวใจและเขียนกลางหัวใจว่า คิดถึงอยู่ไหม เราอาจจะมองเห็นไม่เหมือนกันนะคะเพราะว่ามันเป็นจินตนาการล้วนๆ มีอักษรแล้วก็มี มีอุปกรณ์นะคะอุปกรณ์ เป็นรูปอะไรคะ หางนกยูงอาจารย์นิตยาบอกว่าเป็นรูปหางนกยูง อาจารย์นิตยาเห็นเป็นหางนกยูงนะคะ สุดยอดสุดยอดโอ้โห สวยงดงามมากนะคะ แต่ไม่รู้จะชื่อเสียง บางครั้งเราเป็น